ขอความสุขสบายดีสุขีเจริญผ่อนศรัทธาอกตนยณนยมในการดำเนินชีวิตของคนเฮาย่อมจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นบ่ว่าสิเป็นเพื่อน่วมห้องเพื่อน่วมงานตลอดจนถึงพี่น้อง่วมครอบครัวเดียวกันเฮาสิมีความสัมพันธ์ดีใด ต้องอาศัยความสมัครคีความสมัครคีแมนความพร้อมเพียงแห่งหนากันความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความสมัครคีนี้จะมีความสมัครคีทางกายและความสมัครคีทางใจความสมัครคีทางกายก็คือการที่เห่าพร้อมเพียงแห่งนากันเฮดเวียงานต่างๆ ให้ประสบผลสสำเร็จรูหลวงไปด้วยดีความสมัครใจทางใจก็คือห้าฟังกันพร้อมเพียงกันประชุมปรึกษาหารือกันเมื่อมีปัญหาใดหนึ่งเกิดขึ้นในหน่วยงานในเวรงานนั้นสนัดแล้วความสมัครใจนี้เป็นบบอเกิดแห่งความสำเร็จเป็นบบอเกิดแห่งความสุข เป็นบอ่อเกิดแห่งความเจริญพอท่านใหญ่มา ah ฮ่งอนดำลงบุญเพื่อยังกาวไวา้ว่าความสมคัครคีแมนความเสียสละเสียสละประโยชน์ของตนเสียสละความสุขของตนเสียสละเวลาของตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมและสังคมสนังความสมคัครคีคือพลังถ้าเฮาบ่สมัครคี คือพังบาว่าเฮาสีสางบานสางเฮือนสร้างอันใดก็ะยาก็ต้องได้เอาความสมคีเป็นหลักก็ต้องได้เอาความสมคีเป็นที่ตัง้งแมงปวกก่อนสีสร้างจองปวกให้เป็นโพนบางใหญ่ได้ก็ต้องได้อาศัยความสมคีของหมูขคณะคือกันสนั้นความสมคีนี้สีเกิดสิมีขก้นใดต้องอาศัยเหตุ เทืเอนกันว่าสารานิยธรรมสารานิยธรรมนี้เป็นลักธรรมที่ให้คนเฮาแล้วนึกเทงกันเป็นลักธรรมที่ให้คนเฮาเกิดความสมคัครบบวว่าเฮาซีอยไสถ้าเฮามีลักธรรมตัวนี้เฮาเสียละนึกเทงกันเฮาซีอยในสังคมด้วยความดีมีความสุขบ่พิษเทยงกันบ่ทำลายกันมีหกประการหนึ่ง เมตตาการยักรรมเมตตาแปลว่าความหักแพงกายยะแปลว่ากายแปลความหมายรวมก็คือเฮ็ดต่อกันโดยความเมตตากระทําต่อกันทางกายโดยความเมตตาเขาิีสวยเหลือบุคคลอื่นิสีสวยเหลือเพื่อน่วมงานก็ต้องสวยโดยความเมตตาสวยโดยความพอใจ สวย้ดยความเต็มใจบรมเ็ุเพื่อประจบประแจง 2. เมตตาวจีกรรมก็คือเว้าต่อกันโดยความเมตตาอันนี้อย่าบ่าว่าต้องเว้าดีต้องเป็นคนเว้าดีเว้ามวนเว้าอ่อนดอมทอมตนเอินว่าปิญาวาจาเว้ามวนเอินว่ามัทุรสวาจา อันที่สมเมตตามโนกรรมก็คือคิดต่อกันโดยความเมตตาก็คือบ่ให้คิดพะยาบาทบ่ให้คิดปองหายบ่ให้คิดทำายเพื่อน่วมงานทเทศเวียงานน้ำกันอันที่สี่สาธารณะโูคขีสาธารณะเปว่าทั่วไปเฮาได้สิ่งได้มากแบ่งปันกันใส่หัวหน้า หน่วยงานได้สิ่งใดมากก็มาแบ่งปันกันมาเจือ,อาจานให้ลูกน้องให้ได้กินให้ได้สันน้ำกันทั้งแม้ว่าสิ่งที่เฮ่าได้มากนั้นสิเป็นสิ่งที่เล็กน้อยก็าตามแต่เฮาก็มาแบ่งปันมาเจือ,อาจานให้ได้กินให้ได้สันหมดท,ทุกคนที่หาศีละสามัญญตาศีละก็คือศินอันนี้หมายถึงเฮาตรง ก็คือประพฤติต้นให้เหมือนเขาอันนี้อย่างบาวต้องมีศสินคือคนเล่าทราบพูดเห่าพื้นฐานหลักก็คือต้องมีศีินหาประพฤติต้นให้เหมือนเขาอันที่หกทิฏฐิสามัญญาตามีความคิดเห็นที่เป็นอันเดียวกันแน่นอนว่าทุกคนมีความคิดเห็นที่ว่าแตกต่างกัน แต่ว่าเวลามาเหตุเวียงงานอันใดอันหนึ่งแล้วต้องเป็นความคิดเห็นที่เป็นอันเดียวกันจึงเสียเหตุเวียงงานนั้นได้ฉะนั้นแล้วความสมคีนี้ถ้าเกิดขึ้นนี่อยู่บนใดยอมให้ได้บอลน,นั้นมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญส่วนความแตกสมคีถ้าเกิดขึ้นนี่อยู่บนใดยอมให้ใด้บอลนั้นมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเสื่อมเสียถ้าหากทา,ทานผู้ส้มทานผู้ฟัง ที่กาลังรับฟังขาน้อยเว่าวยู่ในนี้หากบ่เสือในเรือของความสมคีจงเบิงสิ่งที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ที่ขาดหล้อไปขางหนึ่งสถานก,การณ์ที่เฮาสมคีกันนี้จึงเกิดมีพลังดังคําสุภาษิตที่วา่าสมคีสมคานังตาโปสุโข,ขความสมคีในหมณะเพตุให้เกิดประสบผลสําเร็จสนาแล้วเฮาไปคนเดียวนี้เฮาไปใด แต่ทาวาเฮาอยากไปใดไกลต้องไปเป็นทีมนมัสก,การเจริญพร